สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบัวลักษ์ก็จะมาคุยถึงอานิสงส์ของการสวดมนต์เมตตามหา สวดมนต์มหาเมตตาใหญ่ป้องกันภัยแก้ไขเวรกรรมนะคะ ซึ่งได้มาจากหนังสือคุณภาพในเครือเลี่ยงเชียง เพียรเพื่อพุทธศาสตร์ โดยคุณศักดิ์สิทธิ์พันสัตว์นะคะ วันละ 3 จบ สวดเป็นเวลา 9 เดือน คุณจะเห็นผลเลยนะคะ จะแก้ไขปัญหาต่างๆของคุณทุกอย่างที่คุณต้องการนะคะ แผ่ให้เขาแต่เราได้ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการแผ่เมตตาเป็นการสร้างความสุขให้แก่ผู้อื่น ถ้าแผ่เมตตาให้กับคนที่เราเกลียดชัง คนที่เราเกลียดชังนั้นก็จะมีความสุข ด้วยความคิดนี้ทำให้ใครหลายๆคนทำใจไม่ได้ที่จะแผ่เมตตาให้กับศัตรู ความจริงการแผ่เมตตาไม่ใช่การหยิบยื่นความสุขไปให้บุคคลภายนอก แต่เป็นการปลดล็อกเพื่อปล่อยใจตนให้เป็นอิสระจากอำนาจของความเกลียดชังต่างหาก คนที่โกรธเกลียดคนอื่น จิตใจมักร้อนรนอยู่ตลอดเวลา และยิ่งได้มาเห็นคนที่เราเกลียด มีความสุขร่าเริงแจ่มใส ก็ยิ่งร้อนรนหนักขึ้น บางครั้งนึกอยากฆ่าเขาให้ตาย ในขณะนั้นก็มี ขณะที่เรานึกโกรธเกลียด คิดอยากฆ่า อยากทำลายเขาอยู่นั้น คนที่เป็นทุกข์ที่สุดก็คือตัวเราเอง คนที่เราโกรธเขากลับไม่รู้ตัวเลย ดังนั้นการแผ่เมตตาให้กับคนอื่นนั้น ที่แท้คือการสร้างสุขให้กับตัวเราต่างหากนะคะ สวดมนต์หมู่พรั่งพรูพรานุภาพ การสวดมนต์มหาเมตตาใหญ่เนื่องจากเป็นบทที่ยาว และต้องใช้ความเพียรในการสวดมาก หลายคนเพียงแค่เห็นบทสวดก็รู้สึกท้อเสียแล้ว วิธีหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มความเพียรพยายามได้ก็คือ การรวมกลุ่มกันสวดอาจเป็นกลุ่มของคนในครอบครัว ญาติพี่น้อง กลุ่มคนในสำนักงาน โรงงาน บริษัท เป็นต้น ซึ่งอาจกำหนดวันเวลาที่ทุกคนสะดวก อย่างเช่น ที่สำนักพิมพ์เลี่ยงเชียง ได้กำหนดให้มีกิจกรรมไตรสิกขาขาว LCP อาทิตย์ละ 2 วัน วันจันทร์กับวันเสาร์ เวลา 08.30 ถึงเวลา 10 นาฬิกานะคะ พนักงานทุกคนจะเข้าร่วมสวดมนต์และรับฟังการอบรมธรรมะโดยพร้อมเพรียงกัน การสวดมนต์หมู่ช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีในการสวดมนต์ และทำให้การสวดมนต์มีพลังพลานุภาพมากด้วย ถ้า เวลาบทอธิษฐานบุญนั้นนะคะ เมื่อคุณสวดมนต์เสร็จ บทอธิษฐานบุญนั้นขอให้คุณอธิษฐานว่า ข้าพเจ้า ก็ใส่ชื่อนามสกุล เกิดวันเดือนปีเกิด ขออโหสิกรรม กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าเคยได้ล่วงเกินแล้ว ทั้งกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดีเจตนาก็ดีไม่ได้เจตนาก็ดี ในชาติก่อนก็ดี ในชาตินี้ก็ดี ทั้งที่เป็นมนุษย์ก็ดี เทพเทวดาก็ดี พระพรหมก็ดี สัตว์ดิรัจฉานก็ดี สัตว์นรกก็ดี เปรตก็ดี อสุรกายก็ดี พระภูมิเจ้าที่ ภูตผีปีศาจ ดวงจิตวิญญาณทั้งหลายก็ดี ทั้งที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ที่ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสาร 31 ภูมิ เสวยสุขอยู่ก็ดี เสวยทุกข์อยู่ก็ดี ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง จงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า เพิ่มพูนทานบารมีแก่ตน อย่าได้มีเวรต่อกันอีกเลย และกรรมใดๆที่ใครๆได้ล่วงเกินแล้วแก่ข้าพเจ้า ทั้งทางกายทวาร วจีทวาร มโนทวาร ทั้งที่ได้ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ไม่ว่าจะในชาตินี้หรือชาติไหนๆก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ท่านเหล่านั้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกัน ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ครอบครัว ข้าพเจ้า บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ และผู้มีพระอุปการคุณทั้งหลายของข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปฏิบัติสิ่งใดก็ ให้เป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอจงสำเร็จผลดังปรารถนาต้องการ เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในเร็ววันด้วยเถิด สาธุ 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 อานิสงส์การสร้างหนังสือเป็นธรรมทาน ท่าน จะเกิดความภูมิใจถ้าท่านได้แจกหนังสือธรรมะ หรือ แจกหนังสือธรรม แจกเป็นธรรมทาน ขอให้ท่านจงเกิดความภูมิใจเถิดว่า ท่านได้ทำสิ่งที่มีคุณค่า9มงคลดังต่อไปนี้ 1. ได้มีส่วนร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้มีความยั่งยืนวัฒนาถาวร 2. ได้บำเพ็ญทานบารมีที่ยอดเยี่ยมคือธรรมทานบารมี 3. ได้มีส่วนร่วมเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า 4. ได้มีส่วนร่วมสร้างความเห็นที่ถูกต้อง สัมมาทิฏฐิแก่ผู้อ่าน 5. ได้ส่งเสริมให้คนได้ปฏิบัติธรรมนำสุขแก่ชีวิต 6. ได้มีส่วนเสริมสร้างสันติภาพและสันติสุขแก่ชาวโลก 7. ได้มีส่วนส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม 8. ได้ชื่อว่าเป็นผู้เลือกสรรสิ่งที่ดีให้แก่ผู้รับ เป็นผู้ให้ที่ดี 9. ได้ชื่อว่าเป็นผู้แสดงออกถึงน้ำใจอันดีงามของกัลยาณมิตร ท่านที่ได้บำเพ็ญทานบารมีมีดังกล่าวมาแล้ว ย่อมประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลาย เมื่อจบการสวดมนต์มหาเมตตาใหญ่แล้ว เราจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้คนใดคนหนึ่งหรือหลายๆคนนั้น มีการอุทิศบุญหลากหลายเรื่องราวนะคะ เช่น อุทิศบุญให้กับคนเป็นเห็นผลทันตา การอุทิศบุญคือการน้อมจิตแบ่งปันบุญที่เกิดจากการทำความดีไปให้แก่บุคคลหรือสัตว์ที่เราต้องการจะให้ เมื่อเขาได้รับส่วนบุญ บุญจะช่วยให้เขาพ้นทุกข์และมีสุข ซึ่งอาจจะเป็นผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่หรือล่วงลับไปแล้วก็ได้ บางคนสงสัยว่าบุญสามารถอุทิศให้คนเป็นได้ด้วยหรือ คำตอบคือได้ ดังเช่นเรื่องที่หลวงพ่อจันทา ถาวโร เล่าไว้ในหนังสือประวัติของท่าน ที่พี่สาวกับพี่เขยมานิมนต์ท่านไปทำบุญอุทิศให้กับลูกที่หายไปในสงครามเวียดนาม เมื่อทำบุญเสร็จ หลวงพ่อได้อุทิศบุญให้ ขอบุญจงไปถึงนายแขกที่อยู่เวียดนามเหนือ จะตายหรือยังอยู่ ก็ขอให้บุญช่วยเหลือ ถ้ายังไม่ตายขอให้กลับคืนมาเมืองไทย ไม่นานก็มีการแลกเปลี่ยนเชลยศึก นายแขกก็ได้รับการปล่อยตัวกลับบ้าน นี่ก็เป็นผลของการอุทิศบุญโดยแท้ แบ่งปันบุญ บุญก็งอกเงยนะคะ ส่วนสำหรับบทอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล อิมินาบุญญกรรมเมนะ ด้วยเดชแห่งกุศลผลบุญที่เกิดจากการไหว้พระสวดมนต์บทมหาเมตตาใหญ่ เจริญสมาธิภาวนาในวันนี้ ตลอดจนบุญกุศลทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสมมา ไม่ว่าจะเกิดประโยชน์สุข ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองแก่ข้าพเจ้าเท่าใด ข้าพเจ้าขอน้อมถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันตสาวกทุกองค์ พระอริยบุคคลทั้งหมด ขอได้โปรดค้ำชูและอุดหนุนคุณมารดาบิดาอุปัชฌาย์อาจารย์ ครูมีพระคุณทุกท่านที่ล่วงลับไปแล้วและยังมีชีวิตอยู่ ที่มีความผูกพันกับข้าพเจ้าทั้งในอดีตชาติ และปัจจุบันชาตินี้ ตลอดทั้งขอได้โปรดคุ้มครองให้ทุกคนในครอบครัว มิตรรักสนิทกัน ศัตรูหมู่มาร บริวาร และทหารตำรวจชายแดนที่ดูแลประเทศชาติ คณะรัฐบาลฝ่ายค้าน ผู้ที่กระทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนสาราสัตว์น้อยใหญ่ ที่เสียสละชีวิตให้แก่ข้าพเจ้าได้กินเพื่อการดำรงอยู่ ขอให้ท่านทั้งหลายทั้งหมด หลุดพ้นจากความทุกข์ ประสบแต่ความสุขยิ่งๆ ขึ้นตลอดไป ขออุทิศส่วนกุศลไปถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด ทั้งที่เกิดในภพภูมิแล้วก็ดี ยังเป็นสัมภเวสีอยู่ก็ดี ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินมาก่อน ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมทุกภพทุกชาติก็ดี ทั้งเจตนาและไม่เจตนาก็ดี ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ได้โปรดอนุโมทนารับเอาส่วนบุญนี้เถิด เมื่ออนุโมทนาแล้ว ขอได้โปรดอโหสิกรรมโทษทั้งหลายเหล่านั้นให้แก่ข้าพเจ้า อนึ่ง หากกรรมเวรใดที่ท่านทั้งหลายไม่เคยกระทำต่อข้าพเจ้า ไม่ว่าในภพชาติใดก็ตาม ข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรมโทษให้แก่ท่านทั้งหลายด้วยเช่นกัน สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนจองกรรมจองเวรแก่กันและกันเลย จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นตลอดไป ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลแด่สรรพสัตว์ทั้งหลายใน 31 ภูมิ ที่ดำรงอยู่ใน 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ตลอดภวัคคพรหมชั้นบนสุด ลงไปสู่อเวจีมหานรกชั้นต่ำสุด และโลกันตนรกในสุดรอบขอบจักรวาล เทพเทวาทุกๆ พระองค์ที่ดูแลพระพุทธศาสนาในทุกหนทุกแห่ง ที่ดูแลรักษาชีวิตของข้าพเจ้า เทพเทวาที่สถิตอยู่ในทั่วสากลพิภพ พระโพธิสัตว์ทุกๆ พระองค์ พระอินทร์ พระพรหม ยม ยักษ์ คนธรรพ์ นาคา แม่พระพาย แม่พระเพลิง แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพสพ พญายมราช นายนิรยบาล ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ สิริคุตตะอำมาตย์ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน ทั้งที่บ้านและที่ทำงาน ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแด่องค์พระสยามเทวาธิราช ตลอดทั้งบุรพมหากษัตริย์ไทย วีรกษัตริย์ไทย ทุกๆ พระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชินีนาถ พระบรมวงศานุวงศ์ ขอถวายพระราชกุศลแด่ทุกๆ พระองค์ จงมากล้นด้วยบุญญาธิการ มากล้นด้วยฤทธิเดช และบารมียิ่งๆ ขึ้นไปด้วยเถิด อธิษฐานบุญสู่ทางนิพพาน อธิษฐานแปลว่าการตั้งมั่น หมายถึงการตั้งเป้าหมายอย่างแน่วแน่ว่าการทำความดีในแต่ละครั้งนั้นเรามีเป้าหมายไว้เพื่ออะไร เป็นการกำหนดเป้าหมายเอาไว้ล่วงหน้า เช่น บางคนอาจวางเป้าหมายไว้เพื่อให้ไปเกิดในสวรรค์ หรือให้ได้ไปเกิดเป็นมหาเศรษฐี เป็นเศรษฐี เป็นต้น ในทางพระพุทธศาสนาได้วางเป้าการทำดีเอาไว้คือ ขอให้ความดีเป็นบทฐาน เป็นบาทฐาน หรือเป็นเครื่องสนับสนุนให้เข้าถึงพระนิพพาน แรงสนับสนุนนี้ทางพระเรียกว่าบารมี ดังนั้นในการทำดีทุกครั้ง คนวัดสมัยก่อนที่เข้าใจในหลักพระพุทธศาสนา เมื่อถวายทานก็ดี สวดมนต์ก็ดี หรือทำความดีอย่างอื่นก็ดี มักลงท้ายด้วยคำอธิษฐาน ด้วยคำว่า นิพพานะปัจจโยโหตุ ซึ่งแปลความหมายว่า ขอความดีนี้เป็นปัจจัยให้ถึงพระนิพพาน ส่วนสำหรับเรื่องของเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้แก่บรรพบุรุษบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่าน ญาติสนิทมิตรสหายเจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ เจ้าเกณฑ์ชะตา เจ้าที่เจ้าทาง เทพเทวดาประจำกายทุกพระองค์ เทพ16ชั้นฟ้า 15ชั้นดิน พญายม นายนิรยาบาล แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระพราย แม่พระเพลิง แม่พระโพธิ์ศพ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือนที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่ ภูตผีปีศาจ สัมภเวสีทั้งหลาย ทั้งที่เป็นสัตว์นรก เปรต อสุรกาย และสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งปวงทั่วทั้งจักรวาล ขอให้ท่านทั้งหลายจงร่วมอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ และขอให้ได้รับในบุญกุศลนี้โดยทั่วหน้ากันเทอญ ถ้าท่านมีทุกข์ ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ สำหรับวันนี้ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ